สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอ่านเรื่องอัจฉริยะผู้สูญเสียศักยภาพตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ตามหาสมบัติ ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ และถ้าใคร อยากสนับสนุนก็โดเนทกันได้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ มังงะเรื่องนี้ก็ใกล้จะถึงตอนล่าสุดแล้วนะครับใครมีเรื่องไหนที่ อยากจะให้ทำก็แนะนำกันมาคอมเมนต์กันมาบอกได้ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาลองไปหาดู ไปเริ่มกันเลย นายน้อย นายน้อย พลังวิญญาณของนายน้อยพังทลายลงแล้ว ฆ่ามันซะฆ่ามันให้ได้เอาชีวิตมันมาให้ได้ หายซ่าไปเลยไอ้เฮียเอ้ย นายน้อยไม่ต้องกังวล ฟึม พระเอกหลบได้นะครับ นี่พวกเจ้ายังอยากสู้ใช่ไหมไม่คิด จะส่งนายน้อยของพวกเจ้าไปรักษาแล้วสินะ ตึก จริงด้วยเราค่อยมาสู้กับเจ้า นี่ทีหลังดีกว่าที่สำคัญคือต้องให้นายน้อยไปรักษาตัว น้อยบัดซบยิ่งนัก แต่แย่หน่อยนะพวกเจ้าจะออกยังไงล่ะ กวนตีนชิบหายพระเอก มันได้อักขระอาคมของนายน้อยไปได้ยังไงกัน เสี่ยวเอี้ยนเจ้าสารเลว ฮ่าฮ่าโทษทีนะข้าน่ะไม่เคยคิดจะญาติมีญาติดี มิตรสหายอะไรกับเจ้าหรอกนะ ผู้อาวุโสซ่ง ข้าว่าจะเป็นคนเดียวละ จะไปคนเดียวละ ไม่อยากสร้างปัญหาให้พวกท่านบ๊ายบายเอ๋ ไว้เจอกันใหม่ นี่สร้างสถานการณ์เอาไว้แล้วกลับจากไปอย่างนี้เลยให้ตายสิพับพา หลังจากนั้นไม่กี่วัน บึงทะเลสาบในภูเขาหมื่นโอสถ พระเอกได้ตกปลานะครับ ดีดีดี ติดเบ็ดอย่างนั้นแหละ ไปเลย ก้อนผลึกโอสถต้องเป็นของข้า ฮิปลาฉลาดนะครับ กลับมาโจมตีพระเอก ตึงอัก เจ้าโง่เจ้าคิดว่าข้าจะพลาดตกหลุมพรางเจ้าหรือไง ข้าที่เป็นอสูรเวทระดับเจ็ด ไม่มาตกอะไรง่ายโง่โง่ แบบนี้หรอกนะ เบล แต่นี่ก็น่าอร่อยดีให้ข้ากินง่ายๆจะดีกว่านะ อึก พระเอกได้ใส่อะไรไว้ไม่รู้นะครับ ตุ่ม ตายแงแก เฮ้อเฮ้อสำเร็จ ไม่มีสัตว์อสูรเวทตัวไหนต้านทานการกินผลไม้เมคาได้หรอก ฮ่าฮ่าแม้กระทั่ง จื้อเหยียนก็ตกอยู่ในสภาพเดียวกัน อีกทั้งนางก็เป็นสัตว์อสูรระดับเจ็ดเหมือนกับเจ้าอีกด้วยนะ ข้าขอขุดต่อละ ส่วนผสมหลักที่สำคัญก้อนผลึกโอสถได้มาเรียบร้อย โชคดีหน่อยที่ข้าได้พลังวิญญาณโอสถมาส่วนนี้ต่อให้ต่อไปข้าต้องเก็บวัตถุดิบอื่นต่อ เอ๊ะอะไรเนี่ย ภูเขาหมื่นโอสถ รังอสูรมังกร แกนมังกรควรอยู่ที่นี่นี่นา ตามแผนที่แล้วข้าเองก็ขุดมันไปหมดแล้วนะแต่ทำไมหาไม่เจอกัน ก็ได้ข้าจะไปหาสมุนไพรก่อนละกัน เป็นไปไม่ได้ป่าอสูรโลหิต มีต้นไม้อสูรโลหิตอยู่เต็มไปหมดข้าหาแกนอสูรไม่ได้เลยนะให้ตายสิ แม้กระทั่งหญ้าก็เต็มไป มีคลื่นพลังเต็มไปหมด นี่มันอะไรเนี่ยส่วนผสมโอสถเต็มไปหมดคิดจะมาเล่นตลกกับข้างั้นเหรอ เฮ้อ ถ้าหากข้าไม่อาจหาส่วนผสมเจอแล้วล่ะก็ ข้าคงต้องยึดจากพวกมันซะแล้วสินะ พวกผู้นำของสัตว์อสูรเวทอยู่ในภูเขาหมื่นโอสถพวกนั้นเก็บส่วนผสมไว้หรือเปล่านะ ลูกพี่ลูกพี่ ฮัทเช่ยอยู่บ่อยครั้ง เป็นเปลือยหน้า อกอยู่บ่อยหรือเปล่า อะไรฟะ ทำไมไม่กลับไปร่างเดิมล่ะ เงียบเถอะข้าไม่ได้เป็นอะไรนักหรอกร่างกายที่ข้าแปลงนั้นแข็งแกร่งกว่าร่างทั่วๆไปเสียอีก ยังอีกเหรอข้าหิวจะตายแล้วนะ รีบไปเอาอาหารให้ท่านผู้นั้นเร็วเข้า รีบเตรียมส่วนผสมวัตถุดิบหายาก ให้ไวเลย น่ารักจังสัตว์อสูร ท่านอาหญิงไม่ต้องกังวล เราจะหาอาหารมาให้ท่าน พอใจให้ได้เอง เร็วเข้าอีกรีบหนีเร็วเข้า นี่พวกเจ้า ข้าคือนายน้อยของนิกายส่วนเลยนะ นิกายของข้าเป็นสหายกับนิกายของพวกเจ้าไม่ใช่เหรอ ตึงอัก ก็ให้บิดาเจ้ามาหาข้าสิ นายน้อย เจ้าบังอาจนัก เจ้าจะทำอะไรได้ ต่อไปตาพวกเจ้าแล้ว เจ้าเป็นใคร เข็นฆ่าผู้คนเหล่านี้ไม่กลัวหอคอยโอสถเล่นงานเหรอ ใครจะรู้ได้ถ้าหากข้าสังหารพวกเจ้าหมด อย่าไปกลัวมัน มันสิต้องกลัวพวกเรา จัดการมันซะ ตึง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 อาก ล่วงเป็นแถวเลยนะครับ เคียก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  ใครบอกว่าข้ามาคนเดียว ในแดนโอสถแห่งนี้ชีวิตและความตายของพวกเจ้า ข้าได้กำหนดไว้แล้ว สมบัติทั้งหมดและเปลวเพลิง สามพันชั่วช่วง จะต้องตกเป็นของพวกเราตระกูลวิญญาณ ข้าไม่อยากตายอยู่ที่นี่ ข้าต้อง รีบออกไปแล้ว ข้า เองเกิดอะไรขึ้นหนัก ข้าทำลายผนึกอาคมนี้ไปแล้ว แต่ทำไมยังไม่ออกจากที่นี่ อีก ทำไมมันไม่ทำงานกัน ฮ่าฮ่า ข้าได้สร้างข่ายอาคมกัน พวกเจ้าหนีไปไว้หมดแล้ว ยังไงล่ะ พวกเจ้าคงเป็นตระกูลวิญญาณสินะ ถ้าหากพวกเจ้าปรากฏตัวออกมาแบบนี้ คิดจะคว้าสมบัติทั้งหมดและเปลวเพลิงสามพันไปด้วยเลยล่ะสิท่า ผู้หญิงจากตระกูลเฉา คำพูดเจ้าพูดได้ตรงประเด็นมาก คนที่ข้าจะสังหารคนแรก คงจะเป็นเจ้าแล้วกระมัง ฟุม อิงเอ๋อระวัง มันใช้ทักษะโซ่ตรวนวิญญาณ มันจะดึงวิญญาณเจ้าออกมา ตึง มาอย่างเท่อีกแล้วนะครับพระเอกเรา เสี่ยวเอี้ยน ก็จบตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่